รองชนะเลิศ อันดับ 2 ได้แก่ ภูเก็ตครับ
และไปต่อกันที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกับ Queen of Thai Silk ในค่ำคืนนี้ แสดงความยินดีกับ เชียงใหม่
และผู้ที่คว้าตำแหน่ง Queen of Thai Silk Miss Universe 2025 ได้แก่ นครศรีธรรมราชครับ
และขอแสดงความยินดีครับ กับนครศรีธรรมราชครับตำแหน่งชนะเลิศ Queen of Thai Silk ในค่ำคืนนี้ครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณณัฐกัญญาแสงโพครับกงสุลกิตติมศักดิ์สหรัฐเม็กซิโก ประจำจังหวัดภูเก็ต รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต และประธานกรรมการบริหารโรงแรมอันดารารีสอร์ทเรสซิเดนซ์ครับ ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ กับเงินรางวัลของ Queen of Thai Silk 30,000 บาทครับ
ขอขอบพระคุณคุณณัฐกัญญาแสงโพเป็นอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งครับ และนอกจากนี้นะครับ ผู้ชนะจะได้รับ gift voucher จากอังสนาลากูน่าภูเก็ต 4 วัน 3 คืนสำหรับ 2 ท่าน มูลค่ามากกว่า 66,590 บาท Ladies and gentlemen, please welcome คุณ Logan Daly, General Manager of Angsana Laguna Phuket, to please present the voucher. คุณโลแกนเดลี่นะครับ ผู้จัดการทั่วไปของอังสนาลากูน่าภูเก็ตจะให้เกียรติเป็นผู้มอบ gift voucher จากอังสนาลากูน่าภูเก็ตครับ
และทุกท่านครับแสดงความยินดีกับนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ กับ Queen of Thai Silk ของเราในค่ำคืนนี้ครับ
Thank you very much, คุณ Logan Daly, for presenting the voucher for the winner of tonight.
และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณนวัดครับคุณคิม